สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของตัวละครเพศหญิงในจักรวาล Predator ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในหนังครับ แต่กลับมีความโดดเด่นในการ์ตูน comic แทน และยังมีความสามารถที่เก่งกาจไม่แพ้ Predator ตัวไหนๆเลยอีกด้วย นั่นก็คือ Big MaMa ชาวยศจ่าเพศหญิง ที่คาดว่าน่าจะมีบทบาทมากที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาชาวยศจ่าเพศหญิงทั้งหมดเนี่ย โดยเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลยครับ Big MaMa เป็นชาวยศจาที่ปรากฏใน comic Alien vs Predator Deadliest of the Species เป็นชาวยศจาที่จัดอยู่ในขั้นของ Blood หรือนักสู้ผู้มากประสบการณ์ แต่ก็ยังขาดความรอบคอบในการต่อสู้อยู่บ้างนะครับในบางครั้ง ซึ่ง Big MaMa เนี่ยเธอมีลักษณะคล้ายกับชาวยศจาทั่วไป มีผมสีดำ ตาสีแดง มีผิวหยาบ มีหน้าอกที่ไม่ได้มีทรวดทรงเหมือนกับผู้หญิงมากนัก และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้ออันทรงพลังครับ แม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นชาวยศจาเพศเมียหรือว่าเพศหญิง แต่ฉากเปิดตัวของเธอเนี่ยก็ทำเอารู้สึกสยอง และโหดถึงขั้นไม่กล้าเข้าใกล้เลยทีเดียวนะฮะ เพราะเธอเนี่ยปรากฏตัวออกมาพร้อมกับอาวุธ ที่ถลกหนังมนุษย์ออกมาเป็นแนวยาว พร้อมกับแขวนหัวกะโหลกของเหยื่อที่ตัดออกมาได้ เสียบแขวนไว้กับเข็มขัดด้วยความภาคภูมิใจครับ โดยเรื่องราวของการ์ตูน comic เนี่ยจะมี detail อย่างไร อันนี้เนี่ยผมขอไม่เล่าแล้วกันนะครับ แต่จะขอสรุปคร่าวๆในส่วนของ Big MaMa เท่านั้น คือเธอเนี่ยได้รับภารกิจถูกส่งให้ไปสะกดรอยตามคารินเดลาครัว และพยายามหาเชลยที่ถูกจับตัวไป โดยคาดว่าคารินเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเบาะแส เธอจึงได้ช่วยเหลือคารินเดลาครัว จากการคุกคามและเกือบถูกดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อจะนำไปขายในตลาดมืดครับ รวมไปถึงตอนที่บิ๊กมาม่าเนี่ยถูกจับหรือว่าถูกทำร้าย คารินก็ได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้ด้วยเช่นกันทำให้ทั้งสองเนี่ยกลายเป็นพันธมิตรและเป็นที่ปรึกษาไปโดยปริยาย แต่ทว่าบทสรุปในตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ลองไปติดตามชมกันได้ใน comic Alien vs Predator Deadliest of the Species กันดูนะครับ บิ๊กมาม่าเนี่ยมีความแข็งแกร่งและเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ระยะประชิดมากนะครับ เห็นได้ชัดจากการที่เธอเนี่ยฝึกฝนให้คาริน ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เสมือนกับตอนที่เธอเนี่ยฝึกฝนให้กับเหล่าพวก Un-Blood ซึ่งพวก Un-Blood เนี่ยฝึกฝนมายังไง เธอก็ทำให้กับคารินอย่างนั้นครับ จากที่คารินเนี่ยดูอ่อนแอตั้งแต่แรก จนเธอกลายเป็นผู้หญิงที่ดูเข้มแข็งได้อย่างน่าประหลาดเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับบิ๊กมาม่ายังเป็นชาวยศจ่าเพศหญิงเพียงคนเดียว ที่เปิดเผยใบหน้าให้เห็นชัดที่สุดด้วย ซึ่งโครงหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจากเพศชายมากเท่าไหร่นัก และรูปร่างเนี่ยก็ออกไปในทางเล็กกว่าเพศชายเล็กน้อย โดยในช่วงต้นเรื่องเนี่ยเธอจะคอยล่องหนเพื่อสังเกตการและตามหาตัวคารินเท่านั้น แต่ในช่วงกลางไปจนถึงช่วงท้าย เราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของเธอที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยล่ะครับ นอกจากนี้นะครับอาวุธของ Big Mama เนี่ยจะมีการติดตัวอยู่น้อยมากนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเธอจะใช้ Combistick Wristblade และ Bio Helmet ครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ในการพรางตัว เพื่อแทรกซึมเข้าไปในยานหรือว่าใช้ออกล่าอีกด้วย ซึ่งนับว่าเธอเนี่ยมีความสามารถในการเอาตัวรอดอย่างมาก และไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาวุธหลายอย่างมากมายเลยล่ะครับ กลายเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวในจักรวาล Predator ที่ผมเองเนี่ยก็แอบหวังไว้ว่าสักวันเนี่ยน่าจะมาปรากฏตัวในหนังกันบ้างนะ ดูท่าจะสนุกไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ขอแถมเรื่องราวและ Easter egg น่ารู้กันอีกสักเล็กน้อยนะครับ โดยโครงเรื่องหลักในเรื่องราวของ Big MaMa ก่อนที่จะมาเป็น Alien vs Predator Deadliest of the Species นั้น เดิมทีในภารกิจของเธอคือการออกค้นหาลูกหลานชาวยศจา ที่หายไปในดาวต่างๆ ครับ ซึ่งถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ภารกิจนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยก้าวเข้าไปสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายทั่วกาแล็กซี ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ และเข้าร่วมในการต่อสู้อันดุเดือด เพื่อแสวงหาผู้ที่หลงเหลืออยู่อย่างไม่หยุดยั้งอยู่นั้น ลูกๆของ Big Mama หรือว่ามนุษย์ชาวยศจานั้น เธอก็ได้สืบทราบมาว่าได้ถูกลูกน้องของลูเซียนส์เดลาคลัวส CEO ของมอดคลามเดลาคลัว SC ซึ่งถ้าอาจผิดขออภัยด้วยนะครับ และก็เป็นสามีของคารินเดลาคลัวสซึ่งได้ลักพาตัวชาวยศจาส่วนหนึ่งไปด้วย ซึ่งบริษัทนี้เองนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่ ที่มีสาขาหลายแห่งในจักรวาลเอเลี่ยน ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่แท้จริงเนี่ยก็คือทอย AI ที่ชักใยระบบเบื้องหลังบริษัทนั่นเอง ซึ่งนั่นแหละครับ ก็เป็นสาเหตุที่แท้จริงนะครับที่บิ๊กมาม่าเนี่ยแทรกซึมเข้ามาในเรื่อง นั่นก็เพราะเธอเนี่ยต้องการจะช่วยลูกหลานของเผ่าพันธุ์เธอครับ จนเธอเนี่ยได้มาเจอกับคารินที่ถูกเปิดเผยว่าเธอเนี่ยคือแอชพานอลนักรบผู้เชี่ยวชาญที่มีความเกี่ยวข้องเป็นพิเศษ แต่เธอเนี่ยก็ได้ถูกดัดแปลงพันธุกรรม จึงสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกได้ แถมยังมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ในร่างกายของเธออีกด้วย และนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่อ่านการ์ตูน comic Alien vs Predator Deadliest of the Species กันดูแล้วเนี่ย พวกคุณจะสังเกตเห็นนะครับว่า ในฉากที่คารินเนี่ยกำลังช่วยเหลือบิ๊กมาม่าที่กำลังบาดเจ็บอยู่นั้น เราจะเห็นบอร์ดกำแพงในยานที่ปรากฏเป็นหัวของเอเลี่ยน หรือว่าพวกเหล่า xenomorph ที่ล่ามาได้นั่นเอง หรือแม้กระทั่งหัวของศัตรูอื่นๆที่ล่ามา และแปะติดไว้ที่บนบอร์ดนั้น ซึ่งอันที่จริงเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะรู้สึกคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะฮะ เพราะว่าหัวของแต่ละอันเนี่ยมันกลับปรากฏเป็นพวกเหล่าฮีโร่ของการ์ตูนมาเวลและทาง DC อีกด้วย ที่ทางผู้เขียน comic เรื่องนี้เนี่ยแอบใส่มาเพื่อจิกกัดเล็กน้อย ว่าพวกฮีโร่ของพวกนายเนี่ยมันสู้จักรวาลนี้ไม่ได้หรอก สุดท้ายนะก็ได้เป็นแค่เหยื่อที่ถูกล่ามาแปะไว้เท่านั้นเองแหม่แสบจริงๆเลยนะ เอาล่ะครับและนี่ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวคร่าวๆของตัวละครอย่าง Big MaMa ชาวยศจาเพศหญิงหรือว่า Predator เพศหญิงที่ปรากฏตัวในจักรวาล Predator ที่น้อยคนนักนะครับจะได้เห็นเธอกันนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ